โหโหโห ดึกไปไหมไม่ดึกหรอกมั้ง4 ทุ่มเอง สวัสดีครับ ปิดไฟเหมือนเดิมเพราะห้องรกอยู่ <laughs> หัวเปียกอยู่เลย เดี๋ยวหัวแห้งก็ไปแล้วครับ ห้องรกตลอด ใช่หนวดมา ค่อยโกนพรุ่งนี้ โกนหนวดยาวนะครับ ปิดหนวดไว้ ปิดหนวดไว้ <laughs> เฮ้ย อะไรอะครับ ทานไทยจะเล่นซีซั่น2ประมาณเดือนไหนครับ ถามทีมงานเลยครับผม ถามผมผมไม่รู้ เฮ้ย สวัสดีครับ Good evening all everyone. Yeah, <laughs> drop the skin, yeah. <laughs> Have 5 2 0. หน้าใส ครับ <laughs> เนี่ยครับ แล้วหนูจะถามทักลงไป เราได้เลยครับ ถามผมผมไม่รู้นะครับ ก่อนไหมนี่ไง อากาศ อันนี้เดี๋ยวแป๊บนะครับ Greeting from Peru. Yeah. Can you speak English?
Yep. Ask me a question in English, I will answer you in English too. Mahal kita. Yeah. Your skin is the way better than me <laughs> because of I use the filter. ไปเช็ดผมไหมแน่เดี๋ยวก็แห้งแล้ว อากาศร้อนจะตาย สวัสดีครับคุณเจนวิทย์ วันนี้เน็ตดีหรือยังคะ ยังครับ มีพร้อมฟิลเตอร์ขนาดนี้สักพักเดี๋ยวก็กระตุกแล้วครับ Do you love dogs? Yep, I love all pets. What are you doing right now? Talking with you, all of you. รังแค ไม่มีเหอะ กินข้าวกับอะไรครับ กับคุณไงครับ <laughs> เราควรเปลี่ยนฟิลเตอร์ไหม หรือว่าน้องแก้มเริ่มออกแล้ว Cat Daddy. <laughs> Can you say hola, please? Yeah, hola. ไปห้างมายังห้างเปิดแล้ว ยังเลยครับ ในซีรีส์ดูโรคจิตดี <laughs> ขอบคุณครับ Do you watch Korean drama? Yeah, I'm just finished watch the Korean TV series drama about Reply 1988. So feeling good. สวัสดี Mabuhay all Filipino fans. สวัสดีครับผม เล่นอะไรอีกไหม ดูติดตามใน LINE Open Chat เลยครับผมของเลี้ยงครับ เดี๋ยวจะแจ้งผ่านนั้นนะครับผม ทำงานยังบอกไม่ได้ครับ Can you say I love you? Yeah. Mahal Kita ครับผมครับผม ห้องมืดจังใช่รถไฟไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวรู้ว่าห้องรก เอาแบบไม่ให้เห็นไง ที่เห็นว่า ดีเพราะฟิลเตอร์นะ ไม่ดีอะไรเลย You should watch Landing You. Okay. I listed in my พี่โก๊ก ดูเหมือนกันครับ ตอนเล่นยิม ไปนอนก่อน ไป วันดี ไหน อาบน้ำ อาบไปเจอ เฮ้ยก็ได้ เอา ซื้อ ส้มไปไหม มันเด็ก พิเศษเองยังไม่ห้าที่อาบน้ำเร็วมาก เพราะมันร้อนมาก ฟิลเตอร์เรา ไปมาก เฮ้ย ค้างค้างค้าง แก้ได้ เฮ้ย อย่า หัวยัง กระตุก โถ หายยัง เว็บ ชาบิมา ชาบิ ครับ แห แคสอยู่เลย สแคป เฮ้ย มันกระตุกเลยนะครับ ผมว่าเรา ไปดีไหมเนี่ย กระตุก เลย ยัง เสียงหนึ่งวิเลย โอ้ ไหม เนาะ ใหม่เนาะกดใหม่เนาะ ทันละ สวัสดีครับพี่กบอะไรครับคุณสการ ครับ สวัสดีครับอินเทสการ สวัสดีครับอายุตะ เยอะเยอะ คิดถึงจัง เหมือนนะครับ I stopped playing because you were live. กระตุกอยู่ครับจริงเหรอ เฮ้ยมันทันอยู่นะมันตุกแล้วมั้ง ลองเพลงหน่อยครับครับพี่คี ต้องครับบานเกยตื้น บูไฮบูไฮ กระตุกเหรอ ว้าว ใช้เครื่องใช้เน็ตนะครับ แต่จะไม่ใช่ ไอ้อะ ไออะ ไอ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นี่บอกไอไปแบบว่าเครือข่ายเขาเสียหมดเลย เฮ้ย ไม่แห้ง ดีจิดนึง จิด นึงก็ยังดี มองก็เขินตลอดมองใกล้ๆหัวใจครับจะได้ เป็นไงบ้างสบายดีครับอิ่มนอนหลับเช้าทุกวัน Notice me? Yeah, I saw it's probably video. I'm so sorry about because my poor internet. Whoa, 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 wow. Taking a shower. I'm just ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม เฮ้ยผม ยังหายเถอะ ฮัลโหล เพราะสัญญาณดีใช่ไหม ฮัลโหล หายยังครับหายยังหายยัง หายเถอะ บ้านคือจะแย่อะไรขนาดนั้นล่ะ ฮัลโหล ทำไมเน็ตถึงอย่างนี้เราไปก็ได้ไม่รับแล้ว Definitely better than before โอเค เปลี่ยนเน็ตด้วย ร้องไห้แล้ว เองแหละ เน็ตบ้านฉันมันไม่ดีแหละเธอ บอกเน็ตไม่ดีตีน้องเลย เน็ตหนูไม่ดีเน็ตใช่ครับเน็ตผมไม่ดีเองนะครับ งั้นเราจะไปกันดีกว่าเนาะ มีเสียงซาซาที่น่าจะเป็นเสียงพัดลมที่อยู่ข้างหลังนี้ <laughs> พอร้อนอยู่ ไป นอนเถอะ นั่งดูซีรีส์นั่งเล่นเกม เก็บของ หลายวันมานี้นี่เก็บบ้านเนี่ย จะแห้งแล้ว มันดีไหมไหมดีอยู่ใช่ไหม ใช้ Wi-Fi ในโทรศัพท์ตอนแรกเป็น Wi-Fi ครับตอนนี้เปลี่ยนกลับละ ซึ่งคิดว่าน่าจะหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ เฮ้ ร้อน Are you graduated? Yeah, I'm just graduated that. There's already 11:30 Philippines. Good night. มีแค่เสียงที่กระตุก เสียงพี่ก๊กกระตุก โอ้ โอเค น่าสงสาร So sorry about the internet Wi-Fi. สวัสดีครับ แบ่งอากาศหนาวนี้ทีเดียวหนาวหนาว แล้วเกาหลีน่าจะหนาวอยู่ตอนนี้ โอ้ อย่าเลย อืมเอาออกละ ดีขึ้นไหม ผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลยอะ ออกแล้ว เอาฟิลเตอร์ออกแล้วเนี่ย สวัสดีครับคุณเฟิร์ส ทำไมคุณเฟิร์สนอนดึกจังเลยครับ หายละ ดีมากครับคุณเฟิร์สครับ โห ไม่กระตุกแล้ว เสียจุย อ้าวเฟิร์สหาย เฮ้ I saw you. Hello Hello ไปครับ เราควรจะไปนอนกันเถอะไหม โหพี่นี่เพิ่ง4 ทุ่ม ใช่มัน4 ทุ่มครึ่งแล้วเว้ย รอเจ้าทำอี อย่างอยู่ โหดีมากเลยอ่ะ พอไม่มีอันนี้แล้วหายกระตุกทันทีเลยอ่ะ อู้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหม เอ้ากระตุกไหมวะ อะไรปิดหน้าทำไม
ในกระโตก
จะปิด
อาย
หน้าทำไม
อาย
อายอะไร
อาย
อะไรเจ้า
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง กำลังฟังบิวกิ้นร้องเพลงอยู่
อืม ชีวิตมันจะชิลขนาดนั้นเลยเห
เป็นติ่งเป็นติ่ง
รอ ร้องให้ฟังหน่อยบ้างร้องให้ฟังบ้างได้ไหมครับคุณเฟิร์สครับ
ติ่งบิวกิ้น ไม่ได้ครับไม่ได้
ผมว่าเฟิร์สอุ๋งเสียงก็น่าจะไม่แพ้บิว
ไว้โอกาสพิเศษเดี๋ยวจะลงให้ฟัง เยอะ แรง
ผมว่าเฟิร์สอุ๋งน่าจะไม่แพ้บิวกินนะครับขอเสียงเฟิร์สอุ๋งหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ได้ได้เลย ปิดหน้า เห็นแค่นี้พอไหม
เฮ้ยนี่ผมติดตามทุกอันของนะครับอันอุ๋งอุ๋งผมยังนั่ง ฟังตอนที่แบบผมกำลังวิ่งอยู่ผมก็เปิดเพลงคุณเลยแต่ผมเปิดเพลงคุณให้ฟังได้เลยนะ คีเซเซเซลาเล
พอเลย ไม่ ห้ามพี่ มันเป็นเพลงไม่ดีนะ
ทำไมล่ะ ขอหน่อยครับ อุ๋งหน่อยเร็ว
ไม่ได้ ถึงอะไร นี่ไปพี่ยังไม่นอนนี่
ตีเอง ปกตินอนตี
โอ้โหนอนเช้าแล้วอย่างนั้นนะ
มันนอนไม่หลับจริงๆคือมันแบบเพิ่งกินข้าวมาแล้วก็เลยแบบไม่หลับอยู่แล้ว
อืม
นี่ครับ
เอาไปเอาไป <laughs> ไม่เอา
ตอนเว้ย นี่หัดดูแบบตอนที่กำลังวิ่งเลยอะ เอ้ยมีแคปด้วย
เฟิร์สอุ๋ง บ้าบอน่ะ เฟิร์สอุ๋งอะไร
นี่ไงครับ โอ้โห ขอทรงนี้หน่อยดิ
นี่หน้า หน้ากำลังตลกอยู่ นั่นมันรุ่นบุกเบิกเลยนะ แฟนชายบอยแบนด์ไทยแลนด์นะ
เบิก โอ้โห ขอซิงเกิลสองหน่อยสิครับ มีซิงเกิลสองไหมครับ
อืม เออมันล่มไปแล้วฮะ
อย่า เดี๋ยว
<laughs> พูดตรงไปหน่อยมันล่มไปแล้วจริง
คุณไม่กล้าตอบเลยอะ
ๆขอชื่อคลิปหน่อย เออ รู้จักไหมฮะคิวเชฟ
อยากดูเราเหรอ โอ้โอ้โอ้ เห็นเฟิร์นไหมครับ
แต่มันไม่มีเสียงนะ เสียงไม่เข้า
อ้าวเหรอ
อืม
เสียใจว่ะ
โชคดีไป
คนอดฟังเสียงเฟิร์นเลยครับร้องสดได้ไหมครับ
นะ ไม่ได้ครับ
ร้องสด
<laughs> เพื่อเป็น เพื่อเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
อืม อะไร
เปล่าเป็นนักร้องอยู่
520 เนี่ยเขาอ่านว่า
อะไรนะ
520เนี่ยเขาอ่านว่าอะไรกันอ่ะ มันเป็นภาษาจีนใช่ไหม
เห็น ไม่ใช่เห็นเขาบอกว่ามันคือไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแต่เหมือนกับ เป็นแบบว่าคล้ายๆวาเลนไทน์อะ feel นั้นอะ อะไรเป็นแบบอะไรสักอย่างแต่เฟิร์นไม่แน่ใจ
อ๋อ โอ
แต่น่าแต่เป็นวันสำคัญ
้
ความคิ้วเชฟอุยตายละ พี่รู้จักได้ไง ผมไม่ได้อยู่วงนั้นซะหน่อย ใครอ่ะ
โอ้ ที่ตอนนี้เราไม่อยู่เลย ลืมครับลืมพูดคำหยาบไปแล้วครับ
ไม่รู้จัก
ไม่อยาก
ไม่ใช่ผมแน่
ไม่อยากไลฟ์คู่ ตัวเองไม่ได้
ๆมากีวีแมกีวีอะไรสักอย่าง ยังนะยังไม่เลิกยังไม่เลิกฟังอีก
อะไร
ผมได้ยินนะพี่ฟังอยู่
อะไรครับคุณ ทำไมไลฟ์กับเพื่อนอย่างนี้คือกระตุกไหมหรือว่าเลยปะ
โบไอ้นี่ ไม่กระตุกนะ
เออที่อย่างนี้เราไม่กระตุกนะ
เขาว่าออกเสียง อ๋อที่นะ
กระตุกดี
เจ๊กหนอจาสี่เหรอ อูอะไร เขาบอก มันกระตุกเหรอะ
เฮ้ยฮัลโหล
แล้วเฟิร์ส
อ้าว